สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องของเราก็มาลงคลิปเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องบัตรลุงตู่นะคะ หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เพื่อนๆสรุปไปสรุปมานะคะ ก็คงได้ใช้สิทธิ์อีกหนึ่งเดือนนะคะ เป็นเดือนหน้าก็คือเดือนมีนาคมนะคะ เพื่อนๆดูจากข่าวนะคะ เอาไปเอามาก็ให้เราได้ใช้ต่ออีกหนึ่งเดือนค่ะ เป็นเดือนสุดท้ายแน่หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ แต่ความเป็นไปได้น่าจะเดือนสุดท้ายจริงๆค่ะนะคะ เพราะว่าวันที่หนึ่งมีนาเขาก็จะประกาศผู้มีสิทธิ์นะคะสำหรับรอบใหม่นะคะค่ะช่วงนี้ก็คอยอัปเดตข่าวสารภาครัฐเรื่อยๆนะคะ บางทีก็เอาจริงเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ก็ต้องคอยอัปเดตดูประจำนะคะ เพราะว่ามีลูกค้ามาถามที่ร้านบ่อยมากค่ะ ว่าเดือนมีนาจะใช้ได้อีกหรือเปล่านะคะ เราก็เลยบอกลูกค้าไปว่าใช้ได้อีกหนึ่งเดือนนะคะ ส่วนมากลูกค้าก็ไม่ค่อยติดตามข่าวนะคะ ก็มาถามแต่ร้านธงฟ้านะคะ เราก็ได้ข้อมูลมาเราก็ตอบลูกค้าไปนะคะ ตอบไปตามข่าว <laughs> คราวที่แล้วก็บอกเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนสุดท้ายนะคะ ค่ะ เอาไปเอามาก็ได้ใช้สิทธิ์อีกหนึ่งเดือนนะคะ เพื่อนๆ ข้าวก็ไม่รู้จะสั่งมาทันหรือเปล่านะคะ เหลืออยู่แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ บางทีก็ฉุลหุนะคะ เราก็ไม่ทราบว่าจะได้รูดต่อ น่าจะไม่พอนะคะ ข้าวเหนียวนี่ลูกค้ารูดเป็นกระสอบกระสอบเลยนะคะ น่าจะไม่พอ น่าจะสั่งมาอีก ไม่พอแน่ๆค่ะ บางทีก็ฉุลหุค่ะ มันไม่ได้เตรียมของนะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งได้ทราบข่าวเมื่อสองวันนะคะ เราก็จะได้เพิ่มสั่งของเพิ่มเข้ามาในร้านเรื่อยๆ เราก็คิดว่าไม่น่ารูดได้แล้วเดือนมีนานะคะ สุดท้ายก็ได้ใช้อีกหนึ่งเดือนนะคะ ของชำก็รูดไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่ามีร้านอ่าซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะคะ อยู่อยู่ใกล้ร้านเราประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ เขาก็มีตัวเลือกเยอะนะคะ ร้านเขาใหญ่มากค่ะ สินค้าตั้งแต่สากกระเบือ <laughs> ยันเรือรบนะคะ ใหญ่มากๆเลยเราสู้เขาไม่ได้นะคะ ก็ พอได้แต่ข้าวสารนี่แหละค่ะ เพราะว่า อ่า ร้านเรา มีที่จอดรถ ดีค่ะ ไม่ รถไม่ติดนะคะ รถไม่ติดที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ ลูกค้ามาทำอะไรเนาะ ค่ะ เมื่อกี้ก็บริการลูกค้าไปนะคะ ก็มาซื้อข้าวค่ะ มาซื้อข้าวหกกิโลนะคะ ก็ออกไปค่ะ ข้าวเราก็จะจัดเรียงๆไว้แบบนี้เลยนะคะ กรอกไว้กรอกไว้เลยค่ะ ลูกค้าเข้าร้านอีกแล้ว ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็สรุปว่าเดือนหน้าได้ใช้ต่ออีกหนึ่งเดือนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ